นี่นะคุณผู้ชมนะครับพระพุทธไสยาสน์วัดโลกยสุทธารามนะครับได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ในปีพ.ศ. 2497 นะฮะจนมีลักษณะเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องนะฮะอย่างที่เห็นในปัจจุบันนะครับลักษณะของพระพุทธรูปหันพระเศียรไปทางด้านทิศเหนือนะครับหันพระพักตร์ไปทางด้านทิศตะวันตกนะครับมีขนาดความยาวตั้งแต่พระเศียรจรดพระบาทรวมอยู่ที่ 42 เมตรนะฮะมีดอกบัวรองรับพระเศียรนะฮะและพระบาทซ้อนกันเป็นมุมฉากนะฮะนิ้วพระบาทยาวเท่ากันนะครับบริเวณด้านหน้าองค์พระปรากฏร่องรอยนะครับเสาก่ออิฐรูปแปดเหลี่ยมจำนวน 24 ต้นนะฮะวางตัวอยู่ในแนวของอาคารคลุมองค์พระทำให้ทราบว่าเดิมของพระพุทธไสยาสน์องค์นี้นะฮะก็คือประดิษฐานอยู่ในวิหารนั่นเองนะครับเดี๋ยวพาไปดูเสาแปดเหลี่ยมนะครับคุณผู้ชม อันนี้คือเสาแปดเหลี่ยมนะคุณผู้ชม โน่นเนี่ยฮะ ยาวโอ้โหสวยงามอลังการจริงๆนะครับ คุณผู้ชมผมอยู่ตรงพระบาทนะครับ นี่ของพระพุทธไสยาสน์เนี่ยยาว <laughs> ยาวมากนะครับเนี่ยฮะโอ้โหเป็นไงฮะเดี๋ยวพาไปดู อีกมุมหนึ่งนะครับอุ้ย นี่นิ้ว เห็นไหมครับ โอ้โห นิ้วนะฮะนี่ชูมือนี่แบบยังไม่สุดเลยฮะคุณผู้ชมว้าวยาวมากเลย <laughs> สูงมากๆนะฮะนี่ วันนี้คุณผู้ชมได้ดูนี่ โอ้โห เห็นไหมฮะ อันนี้นิ้วพระบาทนะครับนิ้วพระบาทเนี่ยให้คุณผู้ชมดู ว้าวมันเป็นอะไรที่ Amazing จริงๆนะครับ <laughs> รักมากอยุธยารักมากนะรักมากจริงๆอยุธยานะครับ มีโอกาสมาเที่ยวกันนะที่วัดโลกยสุทธารามเนี่ยมาไหว้พระนอนที่ใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเดี๋ยวดูด้านหลังขององค์พระกันบ้างนะครับนี่ นู่นยาวไปถึงนู่นเลยนะฮะแล้วก็นี่เสาวิหารเดิมนะฮะเสาแปดเหลี่ยมนะครับ ยาวไปถึงนู่นนะครับ อลังการยิ่งใหญ่เดี๋ยวพลมาดูทาง อุโบสถแล้วก็วิหารด้วยนะฮะน่าจะเป็นอุโบสถหลังที่ใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็จะมีพระปรางด้วยนะครับเห็นไหมฮะด้านหลังนี้นะครับนี่โอ้โหมีพระปรางลานกว้างยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากๆเลยดูนะฮะคุณผู้ชม โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก อยู่อะไรหลังวังนะครับคุณผู้ชมอยู่หลังวังนะก็หันว่ามีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับที่วัดโลกยสุทธารามเนี่ยก็ต่างชาตินิยมมาเยอะมากๆนะครับนี่ฮะพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในเขตเกาะเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเที่ยวกันเหนื่อยแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะก็อย่าลืมนะครับแวะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่ร้านบะหมี่เกี๊ยวเย่หลิวอยุธยาด้วยนะฮะมีอาหารหลากหลายไว้รอให้บริการกับ FC ทุกๆคนเนาะมาเที่ยวอยุธยาจะบอกว่าอยุธยามีอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็คลิปต่อๆไปเนี่ยนะฮะเดี๋ยวพี่ป๊อปก็จะพาไปเที่ยววัดต่างๆในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสำหรับคลิปนี้โอเคบ๊ายบายขอบคุณนะครับ